สวัสดีครับ ผมนาย Aphiwat TIANGTHET รหัสนิสิต 6520601055 นะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำการใช้ห้องคอมพิวเตอร์ของคณะศึกษาศาสตร์นะครับ เมื่อเข้ามานะครับ เราจะมาเปิดไฟกันด้านนี้นะครับ แล้วเมื่อเปิดไฟนะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของรีโมทแอร์ รีโมทแอร์เนี่ยครับ อันเดียวสามารถเปิดได้แอร์ได้ทั้งหมด 4 ตัวทั้งหมดของในห้องเลยครับ และเมื่อใช้เสร็จก็เอามาเก็บบริเวณตรงนี้นะครับ และถ้าเราเกิดออกห้องเป็นคนสุดท้ายหรือว่า หรืออะไรนะครับ เราก็ต้องมาปิดไฟดูระบบแอร์แล้วก็ปิดให้เรียบร้อยนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นส่วนของคอมพิวเตอร์ที่ใช้สำหรับในการเรียนนะครับ คอมพิวเตอร์นะครับก็จะมีนี่ครับ ถ้าเราจะเปิดใช้นะครับ เราต้องเปิด UPS ตรงนี้ก่อน เมื่อเปิด UPS เสร็จปุ๊บ มาเปิดตรงหน้าจอคอม แล้วก็กด power ตรง CPU นะครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะมาเป็นส่วนสำหรับของอาจารย์นะครับ อันนี้คือเครื่อง อันนี้ครับโต๊ะสำหรับอาจารย์นะครับ เมื่อเราจะใช้นะครับในส่วนนี้เราก็ต้องมาเปิดสวิตช์คัทเอาท์ตรงนี้กันนะครับ 2 อัน แล้วอันนี้ก็จะเป็นส่วนของระบบเครื่องเสียงนะครับ เราต้องเปิดตรงนี้ ต่อไปนะครับ เราก็จะมาเปิดสวิตช์ด้านล่าง ส่วนสวิตช์ด้านล่างนะครับ ก็จะมีทั้งหมด 4 ปุ่มนะครับ ปุ่มแรกนะครับ จะใช้ในส่วนของคอมพิวเตอร์ อันที่ 2 ก็ใช้ส่วนสำหรับหน้าจอฉายนะครับ อันที่ 3 ส่วนของโน้ตบุ๊ก และอันที่ 4 จะเป็นส่วนของกล้องสำหรับดูบรรยากาศภายในห้องเรียนนะครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะมาดูส่วนของอันนี้ครับหน้าจอนะครับ อันนี้จะมีระบบทัชสกรีนครับ เวลาเปิดนะครับ เราต้องมาเปิด <coughs> สวิตช์ด้านหลังก่อน กด power เปิดนะครับ แล้วหน้าจอก็จะติด ส่วนใหญ่ห้องคอมพิวเตอร์เนี่ยครับ ก็จะมีส่วนหลักประมาณเท่านี้แหละครับ ก็ขอให้นักเรียนที่มาใช้ระบบหรือใช้ห้องคอมพิวเตอร์ในห้องนี้นะครับ ดูแลรักษาความสะอาด แล้วก็ปิดไฟทุกครั้งเมื่อไม่ใช้นะครับ ขอบคุณครับ